สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ กับผมนายอาญาสิทธิ์ อาญาธรรม ขอตั้งสัจจะอธิษฐานบารมีเพื่อทำหน้าที่เป็นพระบรมมหาโพธิสัตว์ พระศรีอริยเมตไตร นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจมหาเถรัง อะหังวันทามิทูระโต อะหังวันทามิทาตุโย อะหังวันทามิสัพพะโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา ภรปัตตา ปัจเจกานันจะยังพรัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพะโส พุทธังอธิฏฐามิ ธัมมังอธิฏฐามิ สังฆังอธิฏฐามิ ข้าพเจ้า นายอาญาสิทธิ์อาญาธรรม ขอตั้งสัจจะอธิษฐานบารมีเพื่อทำหน้าที่เป็นพระบรมมหาโพธิสัตว์ พระศรีอริยเมตไตร ขอให้ข้าพเจ้าได้ทำหน้าที่เป็นพระบรมมหาโพธิสัตว์ พระศรีอริยเมตไตรในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ